สวัสดีครับ ผมในนามชักว่าว อยู่แคน TPDG นะครับ ตอนนี้เราได้เปิดรับทำการสมัครสมาชิกเพิ่ม รับสมัครก็พูดง่ายๆครับ เปิดรับคนเข้าแคน ครับ ถ้าใครสนใจจะมา
ฟังกูนะเว้ย
ร่วมมาเป็นครอบครัวกับเรา
ฟัง
ได้ติดต่อมาได้นะครับ
รอบสุดท้ายนะ
ผมจะ
ถ้าใครจะเกิด
เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดอีกทีใต้คลิปนี้นะครับ
ฝั่งเนี้ยไม้
จะให้ดูประชากรนะครับ
ใครจะเกิด
นี่มืออันนี้มือกลของเราทั้งหลายนะครับ
ใครเล่นสไนยินเส้นเหลืองตรงกลาง
นี่เยี่ยมไปเลยนะครับ
โปรวีแท็กก่อน
อันนี้ครับมือสไนด์ของเรานะครับขีดเส้นนี้
ทำชาพี่
นี่เป็นวี
ดูคน
นี่ครับนี่คือ Hunter Cross นะครับ เป็นพระเอกของแคนเรานะครับ คือหัวหน้าแคนเรา
20
ไอเอ็มปอนนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นมือแข่งของเราเหมือนกันครับในทีมนี้
10 ยังไม่เกิดนะเพื่อนมันเพิ่งมา
จะมีไหนอีกนะ สมาชิกเราทั้งหลายครับอันนี้ครับป๋าเอ็มนะครับน้องเอ็ม
แคนมันเหรอจะสู้
กรีนนะครับ
เฮ้ยหินประชุมมาหินสามชาติสองคนดิ สองคน
โพสวีนะครับ เราขาดเขาไม่ได้นะครับ คนคนนี้ครับคนนี้ครับเขาเป็นรองแคนนะครับ
เฮ้ย
เอ้ยหนีไปไหนครับหนีไปไหนนะครับจะจ้วงเลยนะครับ ครับ ทั้งหมดแถวต้อง โอเค
สไนนะสไนของนี้
ครับอยู่ทั้งแถวครับเราจะประกาศรับคนเข้าแคนใน นาทีนี้ครับเดี๋ยวจะบอก เราจะบอกรายละเอียดอีกทีใต้คลิปนะครับ อันนี้ทุกคนนี้ก็สมาชิกของเราทั้งหลาย
เฮ้ยไอแทนหินประชุม
เรามีโอกาสรับเปิดแคนได้แค่3 วันนะครับ เราจะเปิดแค่3 วัน ถ้า3 วันนี้ถ้าใครไม่ได้เข้าเนี่ยอาจจะเสียใจก็ได้นะครับ โอเคครับนั้นสวัสดีครับทุกคน